Yeah
เช็คเช็คเช็ค sound it
TYP มามาชิตา
อ่ะ
you know คืนนี้ชีวิตพีพร้อมและจะพีกลายใกล้ชิดแนบสนิทปล่อยใจให้มันผ่อนคลายร่ายมนต์ชอดกายบนหาดทรายพลางพราวหนาวลุกอินมาอาให้เธอได้รู้ว่าเธอคือยอดชายคืนจันทรามืด
อ่ะ
สนิทเหมือนเป็นใจให้เราได้ใกล้ชิดผูกมิตรแนบสนิทเถิบเข้ามาอีกนิด
Let's go อ่ะ
Touch me a little bit right now เย่และพร้อมจะเสกสรรฝันดังในละมิดอยู่ความคิดและปลดปล่อยออกมาสักที YP ก็พร้อมจะยอมมอบชีวิตโอ้ยเห็นหุ่นเธอแล้วแค่อยากจะบอก OMG มาเถอะ baby ราตรีเนี่ยฉันจะเป็นของคุณน้องอาจไม่สวยเหมือนดังรำพาแต่ลีลาช่วงจ้ามันเกินกว่าพรรณนาปฏิบัติกับเธอยิ่งกว่าราชาลองกับเสกสรรบันดาภาวนาและบัญชาหัวใจให้มันนำพาคืนนี้มีเพียงเราสองใต้แสงจันทร์บนสวรรค์เอาให้ดื่มด่ำชุ่มฉ่ำสุขสันต์เพราะคืนนี้ไม่มีใครมีเพียงเราสองที่รู้ใจ
Come on เช็คเช็ค